ไม่มีเจนไปยังไงวะ่าถ่าน่น่าจะเป็นวิดีโอปะอานนี้เขาเเสียงลงวิดีโอปกตินี่เขามีอะไรได้นั่นหนงสือวันนี้เรอโฆษณาเข้าแล้วเหาทำุอยาเนขนี่เขานี่นะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเข้าติ๊กต็อกแต่ ใส่เข้ามาเลยมีแต่เสียตังค์เสียตังค์่รอยาดูไม่ได้ตอกดูแล้วุกนีุ่สาวซื้อโทรศัพท์นะอันนี้ไว้ซื้อใส่ติ๊เต็อเอาอันนี้มันใส่ติ๊กต๋อไม่ได้มันแอปมันล่มหมดเลยฝากอะไรคะางอะไรคะตาของอ๋ได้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 ไได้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 ้ได้ไดได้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 ไได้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  đây buổi đi mi lau ngon rồi, dong dong dong, chụp ảnh đi lau ngon เยค่ะรุ่นนี้แหละหายากเลย